ลำดับต่อไป ขอเชิญท่านผู้ฟัง ติดตามรับฟัง สาระสำคัญแห่งมงคลสามสิบแปด เรียบเรียงโดย อาจารย์วศิน อินทสระ มงคลที่สิบแปด เรื่องปุโรหิตของพระเจ้ากรุงพาราณสี เล่าโดย พุทธรักษาในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระราชา แห่งนครพาราณสี ทรงพอพระทัยในกุศล มีทาน ศีล และอุโบสถกรรมเป็นต้น และทรงชักชวนข้าราชบริพารทั้งหลาย ให้ทำเช่นนั้นด้วย แต่ปุโรหิตคนหนึ่งของพระองค์ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นมหาอมาตย์ ผู้วินิจฉัยคดี มิได้รักษาศีลหรืออุโบสถแต่ประการใด เพราะปุโรหิตผู้นี้ชอบกินเนื้อหลังของผู้อื่น คือชอบกินสินบนโดยการทำคดีโกง บิดพลิ้วไปตามแต่จะได้สินบนมาโดยประการใด วันหนึ่ง หลังจากที่ทำคดีโกงเรียบร้อยแล้ว ปุโรหิตผู้นั้นได้เข้าเฝ้าพระราชา วันนั้นเป็นวันอุโบสถ พระราชาถามเขาว่า อาจารย์รักษาอุโบสถอยู่หรือ เขาละอาย พระราชาจึงแกล้งพูดเท็จว่ารักษาอยู่ แล้วทูลลากลับบ้าน มีอมาตย์คนหนึ่งทักท้วงเขาว่า ท่านไม่ได้รักษาอุโบสถ ไฉนจึงทูลเท็จต่อพระราชาเช่นนั้น เขาตอบแก้ว่า ข้าพเจ้าบริโภคเฉพาะเวลากลางวัน กลางคืนหาได้บริโภคไม่ ข้าพเจ้ารักษาศีลอุโบสถตลอดกลางคืน ข้าพเจ้าจึงได้กุศลอันเกิดแต่อุโบสถกรรมครึ่งหนึ่ง เขากลับสู่เรือน บ้วนปาก แล้วรักษาอุโบสถในราตรี ในวันอุโบสถอีกวันหนึ่ง หญิงมีศีลคนหนึ่งเป็นความ เมื่อเวลาจะเลยเที่ยงไป เธอไม่ได้บริโภคอาหาร จึงเริ่มบ้วนปากเพื่ออธิษฐานอุโบสถให้มั่นคง ปุโรหิตทราบว่า หญิงนั้นรักษาอุโบสถจึงให้มะม่วงแก่เธอผลหนึ่ง เพื่อบริโภคก่อนจะวิกาล กรรมดีของปุโรหิตมีเพียงเท่านี้ เมื่อเขาตาย แล้วบังเกิดเป็นเวมานิกเปรต มีวิมานทองคำอยู่ในป่ามะม่วง ได้เสวยทิพยสมบัติเฉพาะกลางคืนเท่านั้น พอกลางวันก็กลายเป็นเปรต ร่างสูงใหญ่ มีไฟไหม้ทั่วกาย มือทั้งสองของเขา มีนิ้วข้างละนิ้ว เล็บของเขาประมาณเท่าจอบใหญ่ เขาเอาเล็บผ่าเนื้อหลังของตน ควักขึ้นแล้วกิน ได้รับความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส เพราะผลบาปที่ชอบกินสินบน พอตกกลางคืน ทิพยสมบัติก็เกิดขึ้น มีแต่ความสุขความรื่นรม อยู่ในปราสาทในป่ามะม่วง มีเทพกัญญาห้อมล้อม มีเสียงดนตรีอันไพเราะ เพราะอานิสงส์ที่ได้ให้มะม่วงแก่สตรีผู้รักษาศีลอุโบสถ